ป้าแตนฉะน้อง ลากพ่อเอี่ยวดราม่าทำทุกข์หนัก เตือนให้ระวังคนใกล้ตัว อย่าระแวงลุงพล กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่ ตกเป็นข่าวโด่งดังทำให้เกิดเป็นกระแสพลิกผัน และได้รับโอกาสทางด้านงานบันเทิง และโชว์ตัวตามสถานที่ต่างๆ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น กระทั่งนายนรินทร์หลาโพ หรือณแต ได้ไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัว ชี้แจงว่าทำไมตาชาญและยายสมควรไม่ไปร่วมงานทำบุญบ้านลุงพลป้าแตน เนื่องจากว่าไม่ได้รับคำเชิญตามที่เป็นกระแสวิจารณ์นั้น ล่าสุดวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางมาพบกับนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน มีการอธิบายถึงประเด็นต่างๆ กรณีขึ้นบ้านใหม่ ตนยอมรับว่าไม่ได้ชวนพ่อกับแม่มาจริง ซึ่งใจจริงนั้น ตนตั้งใจจะชวน แต่เนื่องจากมีครั้งหนึ่งที่ตาชาญมาที่บ้านตน โดยวันดังกล่าวมีรถแห่มาที่บ้าน เมื่อตาชาญมาร่วมงานอย่างสนุกสนาน และตนเองก็ดีใจ แต่หลังจากนั้นเมื่อตาชาญกลับไปแล้ว ถูกลูกๆคนอื่นดุ และถูกต่อว่าถึงขั้นถูกกักบริเวณ โดยเรื่องดังกล่าวมีคนมาเล่าให้ตนฟัง ก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเท็จแค่ไหน แต่ส่วนตัวไม่อยากให้พ่อแม่สบายใจ หากมางานที่บ้านตนแล้วกลับไปต้องเจอเรื่องแบบนี้ จึงตัดสินใจไม่ชวน อีกอย่างตนพร้อมต้อนรับพ่อแม่เสมอ อย่างครั้งงานที่ตาชาญมาร่วม มารำ ตอนนั้นตนก็ไม่ได้ชวน ตาชาญก็มาเอง ซึ่งตนเองมองว่าพ่อแม่มีสิทธิ์ทุกอย่างอยู่แล้ว ตนไม่อยากอธิบายมาก ไม่อยากพูดให้พ่อแม่ แต่การที่ตาชาญระบุในคลิปนะแต่ อายที่จะมาโดยไม่ชวน ตนคิดว่าการที่ตนได้ยินว่าพ่อแม่อายที่จะมาหาลูก มันรู้สึกแย่กว่าที่พ่อแม่มาบ้านโดยไม่ต้องชวนเสียอีก ตนมองว่าบ้านเราไม่ไกลกัน พ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะมา เพราะตนก็เป็นลูก ส่วนที่ตนตัดสินใจไม่ชวน เพียงเพราะไม่อยากให้พ่อแม่ต้องมาบ้านตนแล้วกลับไปเจอเรื่องแย่ๆ หรือกลับไปแล้วต้องไม่สบายใจ ซึ่งจริงๆ ตนเตรียมชุดไว้ให้แม่ที่จะใส่มางานขึ้นบ้านใหม่ของตนแล้วด้วย เรื่องการออกมาปกป้องพ่อแม่ ตนคิดว่าการปกป้องในโซเชียลจะทำได้อย่างไร ยิ่งแก้ยิ่งห้ามคำวิจารณ์ไม่ได้ แต่กลับให้เรื่องมันยิ่งหนักกว่าเดิม อย่างกรณีที่โซเชียลบอกว่าพ่อแม่ลำเอียง ซึ่งตนก็อยากให้ดูความเป็นจริง พ่อแม่หากคิดว่าตนเป็นลูก ก็สามารถมาบ้านตนได้ ไปหาน้องได้ ก็จะทำให้โซเชียลเขาเห็นเอง แต่อีกอย่างตนไม่เคยโทษพ่อแม่เลย เพราะพ่อแม่เป็นชาวบ้านที่ไม่อ่าน ไม่สนใจ ไม่มีโซเชียล ตนไม่อยากให้เอาพ่อแม่มาเกี่ยวข้อง ดังนั้นพ่อแม่รู้เรื่องโซเชียลได้ ก็เพราะลูกๆเป็นคนเอาให้ดู และพ่อแม่ก็จะเครียด ทุกข์ทรมาน ตนอยากถามว่าแค่นี้พ่อแม่ไม่ทุกข์ทรมานใจพอแล้วหรอ แล้วน้องยังเอาโซเชียลให้ดูแบบนี้ ยิ่งทำให้พ่อแม่ออกมาตอบโต้ เหมือนเป็นการทำร้ายพ่อแม่มากกว่าเดิม ตนอยากถามว่าทำไปเพื่ออะไร อีกอย่างคอมเมนต์คำวิจารณ์ดีๆ เคยเอาให้พ่อแม่อ่านหรือไม่ การไม่ปกป้องในโซเชียลที่ตนไม่อยากให้สนใจ เพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ปกป้องไปก็มีขึ้นมาอีก เราคงตอบไม่ไหว ยิ่งตอบยิ่งมีมากขึ้น ดังนั้นต้องเลือกรับข้อมูล อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บมาคิด คนในโซเชียลไม่ได้เอาอะไรให้เรากิน ส่วนเงินตนยอมรับว่ามีให้เล็กๆน้อยๆบ้าง อย่างเรื่องเงิน 12,000 บาทที่เป็นค่าปุ๋ย ตนให้จริง ซึ่งณแตไม่ทราบ เพราะตนเอาให้กับพ่อ ตนเป็นหนี้พ่อเมื่อ 1-2 ปีที่แล้ว โดยนำบัตรเกษตรกรของพ่อไปรูด ช่วงนั้นตนจำไม่ได้ว่าเดือนไหน ตนตั้งใจเอาเงินให้พ่อ 2,000 บาท เพื่อไว้ให้ใช้ แต่พ่อสอบถามเรื่องเงินค่าปุ๋ย ตนจึงถามว่ายอดเงินเท่าไหร่ พ่อบอกว่า 7-8,000 บาท ตนจึงไปเอาเงินในรถ ซึ่งลุงพลจอดรถอยู่ตรงหน้าบ้านพ่อ จากนั้นก็นำเงินมาให้พ่อ รวมวันนั้นคือ 12,000 บาท ครั้งอื่นๆ ตนก็มีนำเงินให้บ้างตามโอกาส ไม่ได้ระบุว่าต้องให้เมื่อไหร่ ล่าสุดและเป็นครั้งเดียวที่ฝากย่าชิไป คือ 2,000 บาท เป็นเงินค่าหวายที่ตนสั่งกับพ่อ เพราะตนเห็นพ่อขายอยู่หน้าบ้าน แต่ขายไม่หมด ซึ่งราคาหวายเพียง 250 บาท แต่ตนให้พ่อไป 2,000 บาท เพราะตั้งใจจะให้ ทั้งนี้ตนพูดมาตลอดว่า ตนขอเหลือพ่อไว้คนหนึ่ง คนอื่นๆ จะไปให้กำลังใจน้อง อยู่ข้างน้องตนก็ไม่ว่า แต่หลังๆ ตนก็เข้าไปบ้านพ่อยาก จึงเลือกไม่เข้าไป ตนไม่อยากให้พ่อแม่ไม่สบายใจเวลาตนเข้าไปบ้าน การที่น้องเอาพ่อมาสัมภาษณ์แบบนี้ เหมือนน้องเอาพ่อเอาแม่มาขาย ทำให้คนไม่พอใจ พ่อแม่ไม่ต้องรับรู้อะไร หากรักพ่อแม่ไม่ควรทำแบบนี้ อย่างที่น้องบอกว่าน้องเสียความรู้สึกที่ตนไม่ปกป้อง แต่ตนคิดว่าตนและลุงพลเจอมาหนักกว่า ตนสามารถฟ้องร้องได้ แต่ตนคิดว่าครอบครัวเราคุยกันได้ ตนรักพ่อแม่เหมือนเดิม ตนคิดว่าคือครอบครัวเสมอ ส่วนน้อง น้องบ้าไปแล้ว ทำไมต้องแชร์ ทำเหมือนสัมภาษณ์ มันไม่เหมาะ ไม่ควรที่จะทำ ตนอยากให้พ่อแม่อยู่ในโลกของพ่อแม่ หากเป็นคนรักครอบครัว เราคุยกันในบ้านได้ไหม อ่อนลงสักนิดได้ไหม ถ้ายังคิดว่าลุงพลเป็นคนร้าย ขอให้ระวังคนใกล้ๆตัวไว้บ้าง ทีมข่าวสอบถามนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ เปิดเผยว่า เรื่องหนี้สินที่ตนติดตาชาญ ยอมรับว่าติดจริง แต่ไม่ได้เป็นการเอาเงินตาชาญมา เป็นการนำบัตรสินเชื่อเกษตรกรของตาชาญไปรูด เพื่อซื้อปุ๋ย ซึ่งเป็นมาหลายปีแล้ว โดยเงินนี้หากไม่ชำระคืน ก็เพียงจ่ายดอกไป ซึ่งตนก็จ่ายดอกมาตลอด ตอนนั้นตนก็ยังไม่มีเงินชดใช้ แต่เมื่อตนมีงาน แล้ววันนั้นตาชาญถามเรื่องเงินกับป้าแตน จึงนำเงินไปชำระ 12,000 บาท ซึ่งตนก็อยู่ในรถยนต์หน้าบ้านตาชาญ ขณะที่ป้าแตนเดินลงจากรถ เอาเงินมาคืนให้ ปกติตนไม่รู้เรื่องเงินเท่าไหร่ อย่างวันที่ 24 ตุลาคม 2563 ที่ป้าแตนนำเงินให้ตาชาญค่าหวาย ตนก็เพิ่งทราบเรื่องตอนที่เป็นข่าว ส่วนตัวไม่ได้ตกลง หรือคุยกับป้าแตนว่าต้องให้เงินพ่อแม่เท่าไหร่ ตนก็มีภาระใช้จ่าย มีโอกาสตนก็ให้ อย่างเมื่อก่อนตอนที่ตนทำสวน กรีดยาง ได้เงินมาก็ฝากป้าแตนไปให้แม่ยายบ้าง 300-400 บาท ซึ่งตนก็ให้นานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาให้ตอนนี้ เรื่องที่ณแตพูดว่าบางคนเล่นละครมาหลายเดือน ตนไม่ได้สนใจ ซึ่งหากณแตรู้อะไรก็ให้พูดออกมา ตนยังยืนยันว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้น ตนไม่ได้เจอน้องชมพู่เลย ตนไม่ได้แสดงละครอะไร ตนยังยืนยันว่าจะหาคนผิดในเรื่องนี้ต่อไป การไม่ออกมาปกป้องพ่อตาแม่ยายที่ถูกโซเชียลต่อว่า ตนคิดว่าเรื่องนี้เราไม่ควรไปยึดติด เราไม่รู้คนในโลกโซเชียล ความจริงมันอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ตัวเรา อย่างที่ตนโดนโซเชียลรุมต่อว่า เรื่องให้กำลังใจ แก๊งบางบัวทอง ส่วนตัวไม่รู้ด้วยซ้ำอะไรคือแก๊งบางบัวทอง ตนก็ไม่ได้ตอบโต้ มันก็แล้วแต่คนจะนำไปเสนอ สำนักข่าวที่นำไปพาดหัว แต่ตนรู้อยู่แก่ใจว่า ตนไปให้กำลังใจทนายโนบิตะ ในฐานะคนรู้จัก อีกอย่างตนไม่ได้ไปคนเดียว ตนก็ไปกับพี่น้ำฟ้า แฟนหมอปลา ทางด้านนางพงสุดาเชื้อคนแข็ง หรือย่าอาชิ เปิดเผยว่าป้าแตนเคยฝากเงินไปให้ยายสมควรกับตาชาญจริง ฝากไป1ครั้งจำนวน 2,000 บาท ตนเอาไปให้กับมือ รวมทั้งป้าแตนยังฝากเสื้อ เอาไปให้ตาชาญกับยายสมควรคนละ1ตัวอีกด้วย ส่วนเงิน 12,000 บาทที่ตกเป็นข่าว เรื่องค่าปุ๋ยไม่ได้เอามาฝากตน ป้าแตนกับลุงพลเป็นคนเอาไปให้เอง ขณะเดียวกันตอนที่เอาเงิน 2,000 บาทไปให้ตาชาญ ดูออกว่าตาชาญรู้สึกดีใจ ยิ้มที่ลูกเอาเงินมาให้ ซึ่งป้าแตนก็คงน้อยใจ เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จะไปหาบ่อยก็ไม่ได้ เพราะมีเรื่องคาใจกับน้องๆอยู่ ตอนที่ตนคุยกับลุงพลป้าแตน ทั้งสองคนทำแต่งานอย่างเดียว ไม่เคยว่าพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเรื่องทำบุญบ้านที่ตาชาญไม่ไปร่วมงาน ตนไม่รู้รายละเอียดเรื่องนี้ ทางด้านนายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา เปิดใจกรณีที่ญาติบางคนของป้าแตนออกมาแฉหลายเรื่อง เช่นเรื่องราวที่ป้าแตนให้เงินพ่อแม่ใช้ หมอปลามองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะก่อนหน้านี้ตัวลุงพลโดนญาติบางคนใส่ไฟมาเยอะอยู่แล้ว ดังนั้นอยากให้ญาติที่ออกมาแฉไปให้ข้อมูลกับตำรวจที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่จะดีกว่า หมอปลาบอกอีกว่าเรื่องออกมาแฉแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ญาติอีกฝ่ายพยายามให้ร้ายลุงพลป้าแตน อยากบอกว่าเอาหลักฐานไปให้ตำรวจดีกว่า มานั่งแฉคนอื่น เอาเวลาโพสต์คลิปไปร้องเรียนกองปราบปรามก็ได้ จะเกิดประโยชน์มากกว่า ก่อนหน้านี้มีสื่อบางช่องพยายามให้ลุงได้คุยกับญาติของฝั่งป้าแตนต่อหน้านักข่าว แต่ตอนนั้นญาติของฝั่งป้าแตนปฏิเสธไม่ยอมคุย เรื่องราวเหล่านี้ต้องคุยกันต่อหน้า ไม่ใช่มาเก่งลับหลัง ไม่ใช่มาแทงข้างหลังกัน มาพูดกันต่อหน้าว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนไม่เป็นความจริง จะได้อธิบายสังคมให้รับรู้ อยากฝากบอกว่า เอาเวลามานั่งแฉไปหาข้อมูลทางคดีจะดีกว่า สำหรับคนพวกนี้ไม่มีอะไร เก่งแค่เรื่องนี้อย่าเก่งเลย ไปหาวัตถุพยานหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ หรือไปร้องเรียนหน่วยงาน อย่าให้คดีนี้เงียบ น่าทำมากกว่ามานั่งบอกเรื่องหนี้ค่าปุ๋ย ตนเห็นใจลุงพลกับป้าแตน อยากเป็นกำลังใจให้ แต่ทั้งสองคนคงชินตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าว แต่ถ้าอยากแฉให้มาแฉหมอปลา แบบนี้ถึงจะมันกว่า พร้อมทิ้งท้ายว่า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ